Benutra เกิดจากอะไรคะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เกิดจากการรักตัวเอง ก็เป็นเป็น message ที่อยากจะแบบส่งสื่อสารให้แบบลูกค้าว่าแบบหันมาดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองรักตัวเองกินของที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยแหละค่ะคือ message ที่เราตั้งใจจะส่ง
แต่ด้วยความตั้งใจของลี่กับพี่โยค่ะที่มาทำแบรนด์ร่วมกันแล้วก็ด้วยความที่พี่โยเขาแบบว่ามีความ
ปั้น
self love มากเนาะ Benutra ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำให้คนกลับมารักตัวเองผ่านวิตามิน product ที่เราตั้งใจทำกันทั้งสองคนค่ะ
คิดคิดมานานไหมคะ
ปั้นปั้นนานไหม
สักพักเนาะสักพักก็อย่างที่พูดไปบนเวทีว่าเหมือนมีลูก
สักพักหนึ่ง
คือไม่ไม่ไม่เคยรู้หรอกว่ามีลูกเป็นยังไงแต่เหมือนมีลูกที่เราดูมาตั้งแต่เริ่มเลยคอยประคบประหงมอยากให้เขาเติบโตก้าวย่างก้าวย่างด้วยความมั่นคงก้าวย่างด้วยความเติบโตเติบโตเป็นคนที่ดี
แต่ตัวเองลงไปดู detail การทำทุกอย่างเอง
ยังไงบ้างทั้งหมดเลย
ให้เขาพูดเพราะเขาจะชอบตามจิกงานกับโย
อ่า
ใช่คือพี่โยแบบว่าทำงานเก่งมากค่ะใครที่แบบว่าเห็นพี่โยผ่านจอเนาะจะบอกว่าพี่โยเป็นคนที่ลง detail มากทุก product นะคะสารสกัดทุกตัวพี่โยเป็นคนคัดเลือกเองร่วมกับลี่นะคะ บอกเลยว่าไม่ดีสุดพี่โยไม่เลือกแน่นอนค่ะพี่โยท่าทุกตัว
แล้วมันเลือกตรงไหนคะมันช่วยอะไรบ้างอะขายของมาเลย
ใช้ไม่อยากแก่ค่ะ
ไอ้
เอ
ยังไงยังไง
ง่ายง่าย
เออเออเอออะ
สีเขียวยังไงสีเขียวยังไง
ง่าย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 ค่ะสีเขียวตัวนี้มีสารสารที่ต้านแก่ที่ดีที่สุดตอนนี้
อะ
บ้านแก่
ต้านแก่
ใช่
ง่ายๆเลยฟังเข้าใจง่ายต้านแก่ใครอยากมีผิวแบบเด็ก ผิวเนียนผิวลื่นผิวไม่มีริ้วรอยตัวนี้ค่ะ
อีกตัวหนึ่งอะไรอีกตัวหนึ่ง
สีชมพูนะคะเป็น product น้องใหม่ของแบรนด์นะคะตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าแม้กระทั่งรอยดำที่เกิดจากสิวตัวนี้ช่วยเรื่องการลดเม็ดสีนะคะอยากให้ลองเปิดใจกับตัวนี้คืออยากจะให้มั่นใจเชื่อใจว่าทั้ง Benutra โยและลี่เนี่ยคัดเลือกสารสารสกัดเนี่ยที่ดีที่สุดมานำเสนอให้ทุกคนแล้ว
เราคาดหวังเราคาดหวังยังไงบ้าง
ผ่านการ
เราคาดหวังอะไรบ้าง
จะบอกว่าคาดหวังคาดหวังยังไงบ้างคือจะบอกว่า
ใช่
อยากเป็นตัวจริงเรื่องวิตามินปีนี้ Benutra หวังว่าจะเป็นตัวจริงเรื่องวิตามินทุกตัวเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ingredient ที่เราเลือกนะคะ เราคัดมาจากทั่วทุกมุมโลกเนาะแล้วก็รวมถึงนวัตกรรมค่ะที่พี่โยคัดสรรมาอย่างดีบอกเลยว่า ทุก product ไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอนค่ะ
มีแบบรับรองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคือคือทาง Benutra เนี่ยก็ร่วมงานทำการวิจัยกับจุฬาเพื่อให้ได้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นเทคโนโลยี เอ แฮเนี่ยที่ได้ผลได้ประสิทธิภาพในการดูดซึมเนี่ยสูงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรที่ลูกค้าซื้อไปกินแล้วลูกค้าทำไมเปิดใจเห็นผลเร็วกลับมาซื้อสินค้าแบรน นด์เราอีกเพราะด้วยเราคัดสรรไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสารสกัดเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่มีอะไรตอนนี้เราเลือกมาแล้ว
ใช่ค่ะ เราเพิ่งเปิดตัวไปเพียง ห้า เดือนเองเนาะ ลูกค้าทุกคน feedback ว่า Benutra เป็นแบรนด์อาหารเสริมน้องใหม่ที่จริงใจที่สุด
ครับ
ผลิตทันไหมคะผลิตทันไหมคะตอนนี้
ไม่เอาจริงๆก็ไม่ทันค่ะ เปิดตัวตัวใหม่มา ยอดแบบทุกคน feedback ดีมากๆ
เออเอาฝากฝากเลยครับผมซื้อได้ที่ไหนอะไรไงบ้างครับฝากได้
ซื้อที่ไหนคะอาขายไปเลยค่ะ
อ่ะแม่ฝากเลย
เลย
ซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางของ Benutra Thailand นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada Line มีทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ใครมีปัญหาหรือมีคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนี่ยทักมาได้มีคนพร้อมตอบแล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับออฟไลน์
นี่แหละ
วางขายที่แรกที่ EVEANDBOY ค่ะ แล้วก็พี่ๆนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมหิ้ววิตามินกลับบ้านไปลองอ่ะจริงๆอยากให้ลองเปิดใจแล้วโยมมั่นใจว่าพี่ๆอ่ะน่าจะชอบ
เราจะสวยเหมือนโยไหมคะ
ต้องลองค่ะ
อ่าโอเค
ลองด้วยตัวเองนะคะฝากนะคะอย่าลืมหยิบนะ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
มีโควต้าคนละสองถุงบ้าง
ใช่สองกระปุกเนาะได้คนละ
ใช่
ได้
หนึ่ง
ครับ
ได้
ได้แล้วค่ะ
สองสองกระปุกหรือสองถุง
เดี๋ยวหมดแล้ว inbox
ได้อย่างละหนึ่ง
มาขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะฝาก Benutra ด้วยค่ะ
insert นิดนึงค่ะมองกล้องทั้งสองท่านเลยค่ะ มอง